ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันแบบ random นะครับ เป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครชอบคุณมากและอยากมาจีบคุณหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครชอบคุณมากและอยากมาจีบคุณ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Hermit อยากอยู่คนเดียวเหรอครับ อยากอยู่สงบสงบใช่หรือไม่เวลานี้ในบางท่านอาจจะไม่อยากยุ่งใครมากมายนะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ผมว่าจะมีคนเข้ามาแน่ๆนะครับ ชัดๆ The High Priestess ต่อให้คุณอยากอยู่สงบสงบแต่คุณก็มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์โดยกำเนิดหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะ คุณมีเสน่ห์แน่นอน โอ้โห The Hierophant ใบนี้เป็นตัวแทนของความโชคดีทุกประการที่พึงจะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ แล้วยิ่งหัวข้อนี้เรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจด้วยนะ Wheel of Fortune โอ้โห โชคดีแล้ว โชคดีแล้ว ดวงขึ้นแน่นอน ไพ่แวดล้อมดี Wheel of Fortune คือดวงขึ้น ดวงดี โอ้โห The Sun ไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายอีกแล้ว เปิดกันเห็นๆนะครับ The Sun ออกมาการันตีขนาดนี้วันนี้ดวงดีมากมายมหาศาลแน่นอน เดี๋ยวมาดูใบที่เหลือกันนะ ว่าจะมีใบไหนออกมาส่งเสริมหรือมาแย้งใดๆหรือไม่นะครับ ใครชอบคุณมากอยากมาจีบคุณวันนี้โอ้โหไพ่ดีงามทุกใบเลย โอ้8ดาบ Eight of Swords ไปทักเขาหน่อยหนึ่งมีดาบออกมาเลยไม่ต้องกลัวดาบนะครับ ผมมองว่าอาจจะเป็นอดีตของคุณหรือปัญหาบางอย่างที่คุณยังแก้ไม่ตกไม่ต้องกลัวนะ มี The Sun ช่วยอยู่แล้วมี Hierophant ด้วยนะ Wheel of Fortune อีกดวงดีมากๆ โอ้โห10เหรียญ Ten of Pentacles ไพ่10เหรียญนี้ถ้าไม่ได้ตีเรื่องการเงินดูเรื่องความสัมพันธ์หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีมาก ไพ่แต่ละใบมีความหมายหลากหลายนะครับ ดูได้รอบด้านเลย โอ้โห The Devil ความเสน่หาเสน่ห์ตัณหาราคะกามารมณ์อะไรทำนองนี้ ความรู้สึกทางโลกอะ ประมาณนี้ไม่ต้องขยายความกันเยอะนะครับ มาเต็มThe Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower นะครับ อาจจะมีการจบบางอย่างเพื่อเริ่มใหม่นะ จบบางอย่างเพื่อเริ่มสิ่งใหม่บางอย่าง ไพ่แวดล้อมดีคุณไม่ต้องกลัว โอ้โหหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands สบายใจได้ มาขยายความกันเลยนะครับ วันนี้ใครชอบคุณมากอยากมาจีบคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ดูได้นะครับ นี่คือพลังงานรวมนะ จากหน้าไพ่ออกมาใบแรกก็คุณก็อยากอยู่ในความสงบกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวังมาหรือเหนื่อยกับการใช้ชีวิตส่วนตัวภาระเยอะแล้วอะไรแบบนี้ บางทีคุณอยากปลีกวิเวกอยู่สงบสงบคนเดียว อยากอยู่เงียบๆคนเดียวอย่าเพิ่งมากวนได้ไหมอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นอารมณ์ที่อยากอยู่สงบสงบหรือบางท่านอาจจะมีแนวคิดที่อยากจะไปฝึกจิตฝึกใจทำสมาธิยามว่างหรือถึงขั้นปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่บางท่านอยากบวชเป็นไปได้ด้วยนะครับ เอาตามที่สะดวกเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ดูแล้วน่าจะยังคงต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากไปอีกสักพักใหญ่ๆ เพราะคุณมีเสน่ห์เหลือเกิน คุณมีเสน่ห์มากมายในสายตาผู้คนแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าใครมองเห็นคุณ คุณก็ดูโดดเด่นเป็นสง่าในฝูงชน เดินมาในฝูงชนนี่คุณจะเด่นกว่าใครเลยแบบนี้นี่ไม่ได้อวยกันเว่อร์ๆเราทำนายตามหน้าไพ่นะครับใบนี้คุณมีเสน่ห์น่าค้นหาน่าหลงไหลเป็นอย่างยิ่งอะไรทำนองนี้ แล้วก็ The Hierophant ในบริบทนี้ เรื่องความสัมพันธ์ทำนายว่าคุณกำลังมีโชคดี คนแวดล้อมส่วนใหญ่ดี มักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผู้คน ถ้ามีคนกลุ่มน้อยสร้างปัญหาให้คุณก็มักจะทำอะไรคุณไม่ได้ หรือมีเหตุต้องพ้นไปเองอะไรแบบนี้ปัญหาคลี่คลายได้เองคุณไม่ต้องกังวลนะครับ และใบนี้จริง ๆ แล้วถ้าสำหรับคนที่มีคู่นะ ถ้าคนที่มีคู่มาดูนะไพ่นี้เป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยนะ Hierophant เนี่ย ใครที่คบกันเป็นแฟนกันมานานจนสุกงอมมีโอกาสแต่งงานได้ด้วย ส่วนคุณคนโสดมีโอกาสเจอมิตรดีอะ Wheel of Fortune ที่ออกมากับไพ่แวดล้อมดีๆ ขนาดนี้เราก็ต้องทายดีว่าเป็นช่วงดวงขาขึ้น ใบนี้ถ้าออกมาเดี่ยวๆ มันสุ่มเสี่ยงต่อการ 50-50 ดวงดีก็ได้ดวงขึ้นก็ได้ หรือดวงขาลงก็ได้ แต่เมื่อไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้ต้องทายดีว่าดวงขึ้นเป็นช่วงดวงดี จะทำอะไรหยิบจับอะไรก็ดีครับนะ และที่แน่ๆปฏิเสธไม่ได้เปิดกันเห็น The Sun ออกมาการันตีขนาดนี้ว่าวันนี้เป็นพลังงานด้านบวกด้านดีจริง ๆ ไม่ได้อวยกันไม่ได้เอาใจกันเปิดกันเห็นๆนะไพ่ดีก็ต้องทำนายดีนะครับบางคนบอกพี่มอสทำนายดีดีดีก็มันออกมาดี ถ้ามีอะไรไม่ดีผมก็ต้องแนะนำอย่างใบถัดมาเป็น 8 ดาบอย่างเงี้ยโอเค เราก็ต้องแนะนำกันตามตรงว่า คุณอาจจะยังมีปัญหาบางอย่างอยู่ที่ยังแก้ไขไม่ตกเรื่องความเครียดส่วนตัวหรือแม้แต่ปัญหาที่คนอื่นสร้างให้ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจสร้างปัญหาให้คุณแต่อาจจะเป็นปัญหายืดเยื้อยาวนานเช่นปัญหาในครอบครัวของพ่อแม่พี่น้องหนี้สินค้างเก่าอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ช่วงเวลานี้นะมีทั้ง Hierophant Wheel of Fortune The Sun แถมมี 10 เหรียญชีวิตส่วนตัวคุณจะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าใบนี้ผมทำนาย 2 อย่าง 1 การเงินคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณลำบากคุณจะสบายขึ้น หรือถ้าคุณไม่ได้ลำบากคุณจะสบายยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนความหมายที่ 2 ตามหัวข้อนี้คือใครชอบคุณอยากมาจีบคุณ มีคนอยากจีบคุณ มีคนอยากสานสัมพันธ์กับคุณ 10 เหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มดีด้วยนะครับ มีแนวโน้มพัฒนาถึงขั้นเป็นคู่รักได้ด้วยนะ มันไม่ใช่รักไม่ใช่ชอบธรรมดาแล้ว มันมีความ Devil ด้วย ความรู้สึกทางโลก ตัณหาราคะกามารมณ์มาเต็มกับ Devil คุณไม่ต้องกลัวใบนี้เป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายนะครับนะถ้าควบคุมมันให้อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมใบนี้ถือเป็นใบมหาเสน่ห์ใบหนึ่งคนคนนี้ที่กล่าวถึงตามหัวข้อนี้ที่ว่าชอบคุณอยากมาจีบคุณเขาไม่ได้ชอบเฉยๆเขาอยากมีความสัมพันธ์กับคุณอยากมาใกล้ชิดคุณด้วยประมาณนี้หลายคนอาจจะถึงขั้นรักจริงหวังแต่งหรือจะไม่แต่งก็แล้วแต่ตามศรัทธาตามความสะดวกได้เลยแต่เรียกว่าอยากมาใกล้ชิดอยากมามีความสัมพันธ์แบบคนพิเศษนะ คนนี้จะเป็นใครได้บ้างในชีวิตให้คุณไปดูคนใกล้ตัวเลยนะคนใกล้ตัวคุณที่มีการเกี่ยวข้องกันในชีวิตประจำวันเจอกันเป็นประจำรู้จักกันแล้วเจอกันจริงๆแล้วไม่ใช่แบบพวกใครก็ไม่รู้ทักออนไลน์แชทมา ลอยๆอย่างนั้นไม่ใช่ระวังนะครับถ้าไม่เคยเจอกันคุยแชทกันออนไลน์แล้วยิ่งอ้างว่าเป็นชาวต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ทำนองนี้ระวังโดนหลอกระวังนะครับนะประมาณนี้คนคนนี้จะรู้จักกับคุณอยู่แล้วเคยเจอกันอยู่แล้วโดดเด่นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทำงานเกี่ยวข้องกันทางสายงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานโดยตรงหรือเป็นลูกค้าหรือเป็น connection ใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกันนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่แพ้คุณเลยมีเสน่ห์ไม่แพ้คุณความทั้ง Devil ทั้ง The High Priestess ออกมายืนยันทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาว่าพลังงานวันนี้เป็นการที่คนมีเสน่ห์สองคนมาเจอกันคุณก็มีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์นะครับนะเรียกว่าถ้าเจอกันก็มีโอกาสปิ๊งกันได้หรือปิ๊งกันแล้วด้วยเหอะนะพลังงานค่อนข้างชัดเลยว่าเขาชอบคุณมากอยากมาจีบคุณที่เขายังไม่จีบคุณอาจจะเป็นเพราะคุณเองที่ยังวางตัวดีอยู่คุณวางตัวดีมากเว้นระยะห่างกับทุกคนอย่างเหมาะสมและคุณดูมีบุคลิกของความรักความสงบทำให้คนที่จะมาจีบอาจจะยังไม่กล้าเข้าหาในทันทีทันใด แต่คนนี้ดูแล้วน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับน่าจะมาจีบคุณเร็วๆนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนแน่นอน The Tower ใบเดียวอาจจะน่ากลัวแต่ถ้าออกมาในบริบทดีขนาดนี้มี The Tower นะใบนี้ใบเดียวอาจจะดูน่ากลัวแต่แวดล้อมไปด้วย The Sun The Hierophant Wheel of Fortune ทั้งหลายที่เราเปิดกันมาแต่ต้น การนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างแน่นอนนะครับนะการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างแน่นอนปุบปับฉับพลันทันใจด้วยบางทีคุณอาจจะเคยมีปัญหาใดๆดังกล่าวมาแล้วนะปัญหาใดๆดังกล่าวมาแล้วคุณจะจบปัญหาได้อย่างปัจจุบันทันด่วน และก็เป็นไปได้ว่าปัญหาของคุณอาจจะได้รับการแก้ไขเพราะคนคนนี้ที่ชอบคุณที่อยากเข้ามาจีบคุณเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือด้านคุณด้านการงานการเงินหรือใดๆก็แล้วแต่มายกระดับชีวิตคุณหรือแม้แต่มาเป็นที่ปรึกษาคุณที่เคยเครียดอยู่ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครปรึกษาใครพอคุณได้คุยกับคนนี้คุณปิ๊งแวบคิดออกมีไอเดียบรรเจิดเรียกว่าคิดเองคนเดียวคิดไม่ออกมาตั้งนานพอคนนี้มาช่วยเป็นคู่คิดทำให้คุณคิดออกมีไอเดียดีๆปุบปับฉับพลันขึ้นมาเรียกว่าเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีก็ย่อมได้ในเบื้องต้นนะครับการชอบกันครั้งนี้ไม่มีอะไรเสียหายนะครับและถ้าคุณอยากจะดูเพิ่มเติมว่าคนคนนี้ จะเป็นคนราศีใดธาตุใดได้บ้างนะดินน้ำลมไฟโดดเด่นมากกับคนธาตุดินเลยธาตุดินจะชัดมังกรพฤษภกัน แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับราศีเมษเด่นราศีธนูเด่นนะครับแล้วก็เมื่อกี้ธาตุดินก็ราศีกันก็จะเด่นเป็นพิเศษอันนี้ดูตามราศีสากลนะครับแต่ถ้าคุณไม่รู้วันเกิดเขาก็ไม่เป็นไรนะครับดูไว้เป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นพอนะที่แน่ๆคนลักษณะดังกล่าวชอบคุณมากอยากเข้ามาจีบคุณคุณลองไปสังเกตดูนะใครที่ดูมาทำตาวิบวับกับคุณหรือว่ามาชอบมาชวนคุยชอบมาหาเรื่องใกล้ชิดไม่ได้มีธุระอะไรก็ยังหาเรื่องมาข้องแวะมาเกี่ยวข้องส่งข้อความทักทายมาส่งรูปอะไรมาให้ดูหาวิดีโอสนุกสนานส่งมาให้คุณพยายามหาเรื่องเกี่ยวข้องกับคุณคนคนนี้ชอบคุณมากและพยายามมาใกล้ชิดคุณนะครับอาจจะมีมากกว่า1คนนะแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่โดดเด่นโดดเด้งเป็นพิเศษคนคนนี้มีแนวโน้มมาจีบคุณนะดังกล่าวไปแล้วนะครับลองไปสังเกตดูว่าใครทำดีกับคุณเป็นพิเศษและแถมให้นิดนึงว่าคนคนนี้ ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเรื่องการจีบคนอื่นสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่จะเขินอายต่อหน้าคุณหรือมีท่าทีประหม่าได้ลองไปสังเกตดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบครับ โอ้โหเด็กถือไม้เท้า Page of Wands นะครับเด็กถือไม้เท้า Page of Wands ใบนี้มายืนยันการันตี confirm คำทำนายเราวันนี้ว่ามากันถูกทางให้คุณใช้ชีวิตตามปกติได้เลยให้ทำทุกอย่างไปตามลำดับขั้นตอนอย่าทำอะไรเสี่ยงๆอย่าทำอะไรลัดขั้นตอนและเรียกว่าใช้ชีวิตตามปกติตามที่ควรจะเป็นยึดถือความถูกต้องแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะอย่าไปหักโหมการงานมากเกินไปบางอย่างเรา balance ชีวิตให้ดีแล้วทุกอย่างมันจะลงตัวไปเองส่วนคนที่ชอบคุณจะเข้ามาจีบคุณนี้เขาสามารถมาช่วยเสริมชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้ถ้าคุณสังเกตเห็นแล้วว่าเป็นใครก็ลองรับไว้นะครับโชคดีแล้วนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ